สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอไหวคนเดิมนะครับเนาะเมื่อนี้พอไหวกะสิได้มาทำคลิปสั้นลงไปนะครับเนาะคือมีลายเส้นส่งตรงมาจากวัดป่าอัมไพวันนะครับตรงมาหาพอไหวบอกว่าให้ลงคลิปให้แน่เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะพอไหวสิบ่เฮ็ดยาวดอกประมาณจัก 6-7 นาทีแต่ว่ากะสิเว้าเรื่องเล่าว ของการที่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะเพิ่นว่าเป็นหยังคือเพิ่นส่งมาให้ พอลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทุกคนนะครับเพิ่นก็สิส่งมาให้นะครับเนาะ ส่งมาให้ว่า ให้มีโชคลาภกันเพิ่นก็เลยอยากให้ลูกศิษย์นี่ มีโชคมีลาภแล้วก็ให้ FC ของลูกศิษย์ทุกคนนี่ ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะครับกระจายไปต่างๆคือ ขึ้นชื่อลือนามที่สุดก็คือ ลายเส้นของสำนักสงฆ์นี่ครับเพิ่นไปวันนี่ครับเพิ่นส่งมานี่ครับ บ่ว่าตอนไหนก็ได้แล้วแต่ครับเพิ่นคำเพิ่นส่งมายามคืนจังซี่นะครับเป็นลายเส้นของเพิ่นนี่ให้กับลูกศิษย์กระจายออกไปส่งไป ให้ FC ต่างๆของลูกศิษย์นะครับเนาะ ก็สิมีโชคลาภกันทุกคนนะครับเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วพอไหวเก่งได้มาบรรยายมื้อนี้สู่ฟังนะครับเนาะเอา บัดนี้พอไหวสิบรรยายแกสิเบิ่งหน้าพอไหวอะไรอาจสิเบื่อพอไหวอีกนะครับ อาจสิให้เบิ่งความมืดความหยังเนาะครับว่ามันมืดอีหลีครับอยู่ ยามคืนนะครับมันเป็นยามคืนเนาะครับเนาะ ส่งเครื่องส่งเขามาให้บางหันนะครับส่งมาให้บางหัน ส่งมาแล้วพอไหวก็เลยออกมายาง ข้างนอกนะครับเพื่อมันสิได้ปลอดโปร่งอยู่ในเฮือนมันร้อนครับร้อนเปิดพัดลมก็ฟูฟูฟูอยู่เนาะ มันร้อนแห้งร้อนแห้งกันเลยก็เลยออกมาข้างนอกครับมาให้เบิ่งบรรยากาศ มืดๆร่วมระทึกใจ <laughs> อยู่ด้านนอกครับด้านนอกด้านนอกนะครับเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ทางด้านนอกนะครับเนาะ แต่ว่า ลายเส้นนี่พอไอ้สิเฮ็ดเป็นนิ่งๆนะครับเด้อพอไอ้ก็สิบรรยายไปนำแน่พอไปนำแน่นะครับเนาะก็สิให้มันสมประกอบนะครับเนาะก็จักว่าสิ คันมักบ่มักก็อดทนไว้นะครับเด้อคันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อ ใส่นิ้วมือน้อยๆจิ้มลงไปมองหัวมือยกขึ้นนะครับ แล้วก็แชร์ออกไปหลายๆครับแชร์เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับเนาะคือการทำ YouTube นี่ก็เป็นอีกบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นสายบุญอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเฮาแชร์ออกไปคนเห็นหลายคนก็เกิดมีโชคเวลาขึ้นมาเพิ่นก็เอามาทำบุญนะครับเนาะทำบุญต่อๆกันไป ทำบุญ กระจายบุญไปเรื่อยๆนะครับมองง่ายๆนะครับเนาะสายบุญสายบุญนะครับเนาะเว้าตามความจริงแล้วพวกเขาก็คือสายบุญการที่สิได้บุญจากผู้อื่นเขาก็ต้องเป็นฝ่ายให้ก่อนคือพ่อไหวนี่ครับเนาะ ให้ไปก็จักอันนี้ก็จะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพ่อไหวกับบ่ฮู้ว่ามันสิออกมาตัวใดนะครับเนาะคือ ความฝันของพ่อไหวคนเดิมนะครับ ความฝันของพ่อไหวคนเดิมนี่คือว่าฝันว่า มื้อวานนี่มื้อเช้านี่นะครับเนาะฝันมื้อคืนนี่ มื้อคืนนะมื้อวานนี่ละแต่ว่ามันเป็นยามมื้อเช้า มื้อนี้ มื้อนี้มันค่ำแล้วมันเป็นยามแลงครับ <laughs> ฝันว่ามีคนมาบอกพอไหวว่าอัน เลขออกแล้วออกแล้วเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงสองคนเขาคุยกันอยู่ดอกเขาคุยกันพวกเขาพุ่นดอกพอไหวถึงได้ยินว่าซั่น เลขออกแล้วออกแล้วออกตัวใดมันออก19ล่างว่าซั่นว่าเอา มันตัวกูบ่น้อซั่นบอกคิดอยู่นะครับคิดว่าสิลงคลิปไปบ่ได้ครับคันลงคลิปไปแล้วก็ยามมันบ่ออกเนาะครับเนาะย่านว่าไปตัวไปต้มมันนะ ก็เลย คันมันออกมาพอดีโอ้คันปัดออกมาแล้วค่อยมาเว้าปฏิวางสนะครับเฮาก็เลยลงคลิปไปมื้อเช้านี่เนาะครับเนาะลงไปคลิปนึง บาดนี้ลายเส้นเพิ่นมาตรงกับกันความฝันของพ่อไหว คนเดิมครับ มาตรงกับพอไหวคนเดิมพอไหวก็เลยว่าอ๋อ บ่แม่นแม่นสิบ่น้อบัดนี้ดอก ว่านะฮะคันแม่นบัดนี้ก็สิโชคลาภไปเด้อว่าซั่นดอกเอา คันแม่นก็ได้ว่าซั่น ก็เลย อยากเป็นสะพานบุญต่อให้เนาะครับเนาะ ต่อให้กับทุกคนนะครับก็เลย เอา เดี๋ยวพอไหวสิบรรยายให้เบิ่งตาหน้าพอไหวหลายมันบ่นั่นเนาะครับเนาะเบิ่งคนรอแล้วไปเบิ่งบรรยากาศมันมืดนำเด้อครับ <laughs> เอาบัดนี้ก็เข้าสู่โหมด ลายเส้นนะครับเนาะเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อว่าให้พิจารณาเบิ่งว่าเป็นตัวใดนะครับเนาะแต่ว่าไผเบิ่งก็สิเบิ่งออกกันทุกคนแล้วนะครับว่าเป็นเลขอีหยังเนาะครับเนาะ แล้วบัดพอไหวก็สิเฮ็ดเลขกำกับลงไปนำแน่นะครับเพราะว่าสิเพื่อความชัดเจนของFC นะครับ ของพอไหวทุกคนนะครับเนาะให้ความชัดเจน กับ FC ทุกคนนะครับเนาะว่าตัวเลขที่เฮ็ดเข้ามานี่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ว่าสิ ตรงกับใจบ่นะเอาบาดนี้ครับ ชมต่อไปครับนี่ครับ อันใดมันชัดกะเบิ่งเอานั่นเด้อครับเด้อเพราะว่าอัน พอไหวกะ เฮ็ด เพิ่งบรรยายไปนำตึงนั่นไปนำครับกะจักถึกๆแน่กะเอื้ออะแน่กะอภัยให้นะครับเด้อเพราะว่าอัน มัน บ่ได้เขียนอีหยังเว้าเนาะครับเนาะคิดอันใดก็เว้าไปจังซั่นนะครับอัน ตัวเลขที่ออกมานะครับของสำนักสงฆ์อำไพวันหรือวัดป่า อำไพวันนะครับ นะครับ สำนักสงฆ์อำไพวันแหละครับเอาไว้ง่ายนะครับวัดสว่างธรรมบันดาลนะครับเนาะ เอออาอยู่พอไว้ก็ได้เว้าหยังก็บ่ชัดเจนผู้ฟังก็เลยสิรำคาญ <laughs> เอาครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับเนาะ059นะครับเนาะก็สิเห็นคือกันอยู่นะครับ เลขล่างก็เป็น19นะครับเด้อเลขล่าง19ซึ่งตรงกับความฝันของพ่อไหวมือ เช้านี่ที่พ่อไหวลงคลิปไปเนาะครับเนาะว่ามีคนมาบอกว่า เว้ากันว่าเลขออกแล้วออกแล้วออกตัวไหนว่าซั่นออก10 19ล่างว่าซั่นว่า ตรงกับความฝันพอดีก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกๆคนนะครับเด้อเข้ามาใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับ ขอกำลังใจน้อยๆเอามือจิ้มลงไปบงหัวผมเมินครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เข้าไปนะครับเนาะสีมีคลิปดีๆส่งตรงถึงบ้านท่านอยู่ตลอดเวลาท่านFC ก็บ่ต้องออกไปไสนะครับอยู่ในบ้านนี่แหละครับเนาะเพราะว่าโรคโควิดมันหลายเฮาก็เสี่ยงบ่ต้องไปเสี่ยงกับอัน โรคภัยไข้เจ็บอิหยังต่างๆนั่งรอดูคลิปพอไหวนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอันนี้สิมีคลิปใหม่ๆส่งตรงถึงบ้านอยู่ตลอดเวลาครับบ่ต้องไปหาเอามันยากบ่ต้องไปขี่รถเปลืองน้ำมันนะครับโดนๆไปกระย่างเลาะบ้านจักหน่อยเพราะมันบ่เซ็งนะครับเบิ่งคลิปไปนำนะครับเนาะอย่าหัวเราะพอไหวเด้อครับสิพาเข้าป่าช้าไปหาเอานะคลิปต่างๆนะครับเนาะอัน คันอะไรเป็นตลกก็ <laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับเด้ออันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะอันนี้คือลายเส้นของหลวงปู่นะครับหลวงปู่ ปู่ฤาษีครับเพิ่นเอิ้นว่าปู่ฤาษี สำนักสงฆ์วัดป่าอำไพวันนะครับเนาะ มันเป็นปู่ฤาษีนะครับที่มาส่งเพิ่นนะครับปู่ฤาษีนะครับเด้อหรือเป็นปู่ศรีสุทโธนะครับญาตุมาสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ